ตอนนี้ผมไปหายืมเงินมาทั่วหมู่บ้านแล้วนะครับ รวมกับเงินเก็บของผม รวมๆแล้วก็ ใกล้ครบหนึ่งแสนบาทแล้ว พวกพี่สองคนไม่คิดจะช่วยผมเลยเหรอครับ ไม่เกี่ยวได้ยังไงพี่ นั่นแม่ของเรานะ ทำไมพวกพี่ถึง เฮ้ย โอ้ย โถ่เว้ย มาหมดอะไรตอนนี้วะ ทำไมมันซวยแบบนี้วะ